สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับ กระผมนายยนายเลิศธนโยธิน ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนไซโยกน้อยวิทยา ก่อนอื่นนะครับ ขออนุญาตแนะนำโรงเรียนไซโยกน้อยวิทยา โรงเรียนไซโยกน้อยวิทยาอยู่ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรี อยู่ที่เลขที่ ยี่สิบ หมู่ สาม ตำบลท่าเสา อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี มีเนื้อที่ประมาณ ห้าสิบสอง ไร่ เป็นโรงเรียนขนาดกลางที่เปิดสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวน ห้าร้อยยี่สิบแปด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบสอง คน สภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้นะครับ กับผมได้รับหน้าที่ให้สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในรายวิชาคณิตศาสตร์ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีเลยนะครับ ว่าวิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่น่าเบื่อมากๆ ถ้าเราสอนแบบธรรมดานะครับ เด็กๆหลับแน่นอนนะครับ เช่นเดียวกันโรงเรียนไซโยกน้อยวิทยานะครับ ก็เป็นเช่นนั้นจากผลการทดสอบระดับชาตินะครับ หรือ โอเน็ต เนี่ยนักเรียนในปีการศึกษาก่อนๆนะครับ ก็ทำคะแนนนะครับของ โอเน็ต เนี่ยได้ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศนะครับ ซึ่งในหัวข้อหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของโจทย์ปัญหาตรีโกณมิติเนี่ยเด็กๆทำคะแนนกันได้น้อยมากๆนะครับ ผมก็เลยไปศึกษาหาสาเหตุว่าทำไมถึงทำคะแนนได้น้อยนะครับ สาเหตุก็คือหลักๆเลยคือ หนึ่ง เด็กๆไม่สามารถที่จะหาความยาวหรือความสูงโดยใช้ความรู้เรื่องของอัตราส่วนตรีโกณมิติได้นะครับ หนึ่ง ที่หาไม่ได้เพราะว่าวิธีการสอนอาจจะเบื่อน่าเบื่อนะครับ สอง นะครับ เราใช้การจำค่าตารางตรีโกณนะครับ ซึ่งถ้าเด็กๆที่แบบไม่ได้ใช้บ่อยๆ การจำค่าตารางตรีโกณเนี่ยเป็นอะไรที่ลืมง่ายมากๆ ก็เลยพยายามปรับวิธีการสอนนะครับ และประเด็นที่ผมยกขึ้นมาเนี่ยก็คือนำมาจะทำเป็นแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ เรื่องของโจทย์ปัญหาตรีโกณ ซึ่งยกขึ้นมาเพราะสิ่งที่น่าสนใจมีอีกก็คือตรีโกณมิติเป็นเรื่องที่จะต้องใช้ความรู้เดิม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทฤษฎีบทพีทาโกรัส ความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ไม่ว่าด้านตรงข้ามมุมฉาก ด้านประกอบมุมฉาก ซึ่งทุกด้านจะมีความหมายสำหรับการแก้โจทย์ปัญหาในตรีโกณนะครับอ่ะผมก็เลยยกประเด็นนี้ขึ้นมาในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้นะครับอ่ะทีนี้ก็มีอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องตรีโกณมิติเนี่ยนอกจากใช้ความรู้เดิมมามาเรียนรู้ในปัจจุบัน ก็สามารถที่จะเอาไปใช้ในอนาคตได้ด้วยในระดับชั้นมัธยมปลายหรือระดับปริญญาตรีนะครับ ก็เลยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้วิธีการสอนแบบนิรนัยนั่นคือมีวิธีการสอนทั้งหมด สี่ ขั้น หนึ่งเลยขั้นนำหรือทบทวนความรู้ สอง ขั้นสอน สาม ขั้นฝึก ปฏิบัติใช้ทฤษฎี และ สี่ ขั้นสรุปนะครับ ในขั้นนำหรือทบทวนความรู้เดิมนะครับ ผมก็ได้ยกใบงานอันที่ใช้ในแผนก่อนหน้านั้นถึง สอง แผนนะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่มาในแผนนะครับ ก็คือในเรื่องของการหาค่า มุมตรีโกณมุมพื้นฐานของ sin cos tan cosec sec cot นะครับ ก็ มุมที่เราศึกษาก็คือจะมี ศูนย์ สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ และ เก้าสิบ นะครับ โดยใช้มือเลย โดยที่ไม่ต้องไปจำค่าตารางก็ได้ หรือใครจะไปจำค่าตารางก็ได้ แต่ถ้าไม่ได้จำเราก็ใช้มือได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยนะครับ และอันหนึ่งสื่อที่เราใช้ก็คือจะเป็นบอร์ดสรุปความรู้นะครับ บอร์ดสรุปความรู้ เมื่อ ทบทวนเนี่ยเราจะใช้วิธีการถามตอบเป็นหลักนะครับ พยายามถามเด็กจี้ไปเป็นรายบุคคล นะครับ ถ้าเข้าใจจริงๆ เราก็จะถามจนกว่า จนกว่าทุกคนจะได้นะครับ แล้วจะมีอันหนึงก็คือสื่ออีกอันหนึงก็คือเป็นเกมเพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้ผ่อนคลายก่อนที่เข้าไปเรียนเนื้อหาที่จะสอนในขั้นต่อไปนะครับ เกมเนี่ยที่ที่ไอ้นี้ก็คือจะเป็นเกมเกมของ Word Wall นะครับ ก็คือจะเป็นการถามความรู้เรื่องของค่ามุมตรีโกณพื้นฐานปกติเลยนะครับ เช่นไซน์สามสิบได้เท่าไหร่เซกเก้าสิบได้เท่าไหร่นะครับ นี่คือถามแบบถามไป และอีกอันหนึ่งที่ถามก็คือ หนึ่ง ถ้าสมมุติว่า รูทสามส่วนสองเกิดจากค่าอะไร สองส่วนรูทสามเกิดจากค่าอะไร ซึ่งเด็กๆก็จะต้องตอบกลับมาจากค่าอัตราส่วนตรีโกณมิตินะครับ เช่นเดียวกัน นะครับ ในขั้นสอนหรือแสดงและอธิบายทฤษฎีหลักการนะครับ ผมยกโจทย์ปัญหาขึ้นมาหนึ่งข้อ อาจจะไม่ถึงโจทย์ปัญหาเป็นรูปสามเหลี่ยมธรรมดานะครับ โดยที่ให้หาความยาวด้าน x และด้าน y นะครับ ซึ่งถ้าตอบแบบผิวเผินเด็กๆจะตอบทันทีเลยนะครับ ตอนที่ถามนะครับ เด็กๆจะตอบทันทีเลยว่าเราจะต้องใช้ความรู้เรื่องของ ทฤษฎีบทพีทาโกรัส แล้วเราก็ถามจี้ถามย้อนไปเรื่อยๆว่าถ้าทฤษฎีบทพีทาโกรัสนี้เราจะต้องใช้อะไรบ้าง เด็กๆก็จะตอบว่าจะต้องรู้ความรู้ ความยาวด้านสองด้าน ซึ่งในข้อนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะครับ ก็คือมันจะมีด้านที่เรารู้ความยาวแค่ด้านเดียวคือด้านความยาวที่มันเป็นหกหน่วย ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเราก็เลยถามใหม่ว่ารูปนี้เราเห็นอะไรบ้าง เด็กๆก็จะตอบว่าเราไม่รู้ความยาวด้านสองด้าน ถูกต้องไหมครับ เรารู้ได้แค่ด้านเดียว แต่สิ่งที่เรารู้เพิ่มก็คือมุมของสามสิบ ดังนั้นเรามองจากมุมสามสิบว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งถามเด็กและอย่าย้ำจี้จี้จี้ให้เด็กเข้าใจว่าเราจะใช้มุมสามสิบเนี่ยให้เป็นประโยชน์มากที่สุดในการหาความยาวของ x และ y นะครับ มองจากสามสิบด้านหกก็คือจะเป็นด้านตรงข้าม สามสิบ ถูกต้องไหมครับ และ y ก็จะเป็นด้านประชิด ซึ่งถ้าท่องง่ายๆก็คือชิดข้าม ซึ่งมันก็จะไปสัมพันธ์กับอะไรก็ไปคุยกับเด็กอีกทีหนึ่งนะครับ และเราก็ช่วยกันทำข้อนั้นจนจบ มาถึงขั้นฝึกปฏิบัติใช้ทฤษฎีหรือหลักการนะครับ ก็คือยกโจทย์มาคล้ายๆกับโจทย์เมื่อกี้ที่ช่วยกันทำในห้อง นะครับ แต่อันนี้จะเป็นใบงานกลุ่มนะครับ เป็นใบงานกลุ่ม ซึ่งเป็นโจทย์ที่คล้ายๆกันเพียงแต่เงื่อนไขจะเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งตรงที่ว่า ด้าน x และด้าน y นี้จะเปลี่ยนจากโจทย์ที่ยกให้นะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือให้เด็กๆหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะครับ นั่นหมายความว่าต้องหาค่า x ได้หาค่า y ได้ถึงจะหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมได้นะครับ ดังนั้นก็ให้เด็กๆเนี่ยเข้ากลุ่ม ซึ่ง เด็กๆก็ช่วยกันทำใบงาน แล้วก็สรุปออกมา ซึ่งทุกคนก็ทำใบงานได้ดีมากๆ ในขั้นตอนนี้เราจะสังเกตการทำงานของกลุ่ม นะครับ การพูดคุยกันในตรงนี้เด็กๆจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แล้วก็ได้รู้วิธีการ ซึ่งบางกลุ่มก็คือคุยกันว่าเฮ้ยเราจะใช้ค่าไซน์หรือดีค่าคอสดี ซึ่งบางคนก็บอกว่าอาจทำไปทำมา ซึ่งสุดท้ายปลายทางเดียวกันนะครับ และเราก็ให้มันนำเสนอหน้าชั้นเรียนนะครับ หน้าชั้นเรียนซึ่งทุกคนก็นำเสนอบางกลุ่มแนวคิดไม่เหมือนกันเลย ซึ่ง เราได้ศึกษาแนวคิดของแต่ละกลุ่มกันนะครับ ก็ตอนที่ นำเสนอเนี่ยเราจะได้ประมาณสามกลุ่มด้วยกัน ซึ่งสามกลุ่มนี้ก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันนะครับ แต่สุดท้ายคำตอบก็เหมือนกันนะครับ เราจะพยายามเชื่อมโยงให้ได้นะครับ ว่าแต่ละวิธีเนี่ยคือคำตอบเหมือนกันได้ยังไงนะครับ ในขั้นสรุปนะครับ เราก็จะมีอีกสองกลุ่มที่เราไม่ได้นำเสนอถูกต้องไหมครับ ก็ยกใบงานของสองกลุ่มนั้นนะครับ มาเป็นตัวประเด็นว่าเฮ้ยถ้าเราจะใช้เรื่องของความรู้ในเรื่องของตรีโกณเราจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ใช้ความรู้เรื่องของตรีโกณเนี่ย ในการแก้ปัญหาของรูปสามเหลี่ยมหนึ่งจะต้องรู้หนึ่งด้านและหนึ่งมุมเป็นอย่างต่ำ จากนั้นปั๊บใช้หนึ่งด้านหนึ่งมุมเนี่ยในการเคาะโดยใช้วิธีการของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วก็อัตราส่วนตรีโกณมิตินะครับ จากนั้นก็ให้การบ้านไปอีกหนึ่งข้อซึ่งเป็นโจทย์ปัญหา ซึ่งโจทย์ปัญหาในข้อนี้เนี่ยเราอาศัยความรู้ของมุมก้มและมุมเงยนะครับ ครูก็เลยแจกใบงานเรื่องของมุมก้มและมุมเงยไปอีก และอธิบายเพิ่มเติมไปอีกนิดนึงนะครับ แล้วให้เด็กๆกลับไปศึกษาต่อและทำใบงานมา เพื่อที่จะมาดีเบตกันหรือประเมินใบงานกันในคาบหน้านะครับ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับนักเรียนนะครับ ก็คือนักเรียนสามารถที่จะหาความยาวความสูงของรูปนะครับ โดยใช้ความรู้เรื่องของอัตราส่วนตรีโกณมิติได้นะครับ ในคาบถัดมานะครับ เราก็ให้เด็กๆเนี่ยมาประเมินใบงานกัน แล้วดูซิว่าใครติดขัดอะไรตรงไหน แล้วก็ให้มาปรึกษากันนะครับ ซึ่งเด็กๆทุกคนก็คือจากการตรวจใบงานเด็กๆทุกคนสามารถที่จะทำใบงานได้ถูกต้องนะครับ ก็จะมีหนึ่งคนนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของ อ่า สับสนในเรื่องของค่าตรีโกณก็ได้รับคำอธิบายไปนะครับ จากการเรียนการสอนก็ได้ประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณกรรมการทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ